สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ต้องบอกว่าถึงแม้วันนี้เนี่ยนะคะบ้านเราจะปิดทำการเนื่องในวันหยุดพิเศษนะคะแต่ว่าความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนเนี่ยยังไม่มีการหยุดนะคะดังนั้นค่ะภาพของความเคลื่อนไหวนะคะในรายตลาดทุนตลาดเงินหรือแม้กระทั่งตลาดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้เป็นที่จับตามองแล้วค่ะถ้าพูดถึงตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะตอนนี้อีเธอเรียมดูเหมือนว่าอัตราผลตอบแทนเนี่ยจะเอาชนะบิตคอยน์ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราบอกกันไปแล้วอีลอน
ค่ะ
มัสก์นะคะนักปั่นตัวยงเลยว่าอย่างนั้นนะคะเขาทวิตข้อความบอกว่าเขาแอบสะสมอีเธอเรียมมาได้สักระยะหนึ่งก็เลยส่งผลทำให้ช่วงเวลานี้เนี่ยอีเธอเรียมดูเหมือนว่าจะมีความหวือหวามากกว่าบิตคอยน์ซะอีก
อืม อ่ะ ดังนั้นใครที่จะลงทุนต้องติดตามสถานการณ์ดีๆด้วยนะ แน่นอนการลงทุนผ่านคริปโตเคอเรนซีมันยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆที่เราเห็นชัดๆนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเวลามีการทวิตเตอร์ของบุคคลสำคัญ หรือว่าคนที่มีอิทธิพลกับในเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเหวี่ยงไปตามราคากันด้วยนะคะ ส่วนตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ปิดทำการ แต่ว่ายังคงจับตาในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น อีกหนึ่งปัจจัยเลยก็คือในเรื่องของเฟดที่จะมีการประชุมกันนะคะ เขาก็มีการคาดการณ์กันด้วยว่าอาจจะยังคงดอกเบี้ยไว้อยู่ค่ะ
ค่ะก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตานะคะส่วนวันนี้เนี่ยบ้านเราถึงแม้ว่าจะหยุดยาวกันนะคะแล้วก็เป็นวันหยุดฟันหลอประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของทางการจีนนะคะที่ยังคงเข้มงวดกับบริษัทด้านเทคโนโลยีของตนเองล่าสุดในวันนี้เนี่ยนะคะระหว่างการซื้อขายในตลาดโซนเอเชียจีนสั่งปรับ
อืม
เทนเซ็นต์ ค่ะเป็นมูลค่าถ้าคิดเป็นเงินไทยกว่า สองจุดห้า ล้านบาทนะคะหลังจากที่เขาเรียกว่าเหมือนผูกขาดตลาดลิขสิทธิ์เพลงเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะสำนักงานบริหารจัดการกฎระเบียบตลาดแห่งรัฐหรือว่า เอส เอ เอ็ม อาร์ State Administration for Market Regulation ของจีนซึ่งกำกับดูแลด้านการผูกขาดตลาดได้สั่งให้บริษัท Tencent Holding ยกเลิกการครอบครองลิขสิทธิ์เพลงแต่เพียงผู้เดียวและสั่งปรับ เทนเซ็นต์ โทษฐานดำเนินธุรกิจในลักษณะที่ต่อต้านการแข่งขันขณะที่รัฐบาลจีนเดินหน้าควบคุมบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอินเทอร์เน็ตภายในประเทศอย่างต่อเนื่องโดยคำสั่งปรับของ เอส เอ เอ็ม อาร์ ที่มีขึ้นในวันนี้เป็นเงิน ห้าแสน หยวน คิดเป็นเงินดอลลาร์ได้สักประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ในขณะที่แปลเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทค่ะในข้อหาละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดเนื่องจากเข้าซื้อกิจการของ China Music ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกิจการดังกล่าวทำให้ เทนเซ็นต์ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงแต่เพียงผู้เดียวมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่งเนื่องจากสามารถเข้าถึงข้อตกลงพิเศษกับผู้ถือลิขสิทธิ์เพลงได้มากขึ้น เอส เอ เอ็ม อาร์ ได้สั่งให้เทนเซ็นต์และบริษัทในเครือยกเลิกการครอบครองลิขสิทธิ์เพลงแต่เพียงผู้เดียวภายใน สามสิบ วัน และยกเลิกข้อกำหนดให้ผู้ถือลิขสิทธิ์ดูแลเทนเซ็นต์ให้ดีกว่าคู่แข่ง ทั้งนี้นะคะ เทนเซ็นต์ต้องมีการรายงานทางการจีนเกี่ยวกับความคืบหน้าดังกล่าวทุกปีเป็นระยะเวลา สาม ปีค่ะ และทางด้านของทางการจีนก็จะกำกับดูแลให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ ซึ่งทางด้านของเทนเซ็นต์นั้นระบุบอกว่าเขาพร้อมนะคะ ที่จะดำเนินการตามกฎระเบียบทั้งหมด มีส่วนในการรับผิดชอบต่อสังคม และก็ดูแลให้มีการแข่งขันที่เท่าเทียมในตลาดค่ะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นนะคะ ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นในโซนเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน และก็ฮ่องกงวันนี้เนี่ยนะคะทรุดตัวลงมากว่า
อืมค่ะ
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
เรื่องนี้ดูเหมือนว่าจีนเขาให้ความสำคัญนะคะ
อืม
เพราะว่ารายละเอียดที่เราพูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่องเลย แน่หนึ่งคือการผูกขาดของบริษัทต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่ายอมไม่ได้นะ อาจจะต้องมีค่าปรับกันด้วยนะคะ
อา ค่ะ
ขณะเดียวกันในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงติดตามกันอยู่ ก่อนหน้านี้เรามีการรายงานพูดคุยกันว่าที่สหรัฐอเมริกา เขามีการแก้ไขสถานการณ์ได้ถึงแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อของเขายังคงเพิ่มขึ้น หลายๆรัฐเนี่ยเขาไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันแล้ว
อืม
แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าจะต้องทบทวนกฎนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าแน่นอนตอนนี้มีการระบาดเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วเขาก็ออกมาบอกเลยค่ะ สายพันธุ์เดลต้าดูเหมือนว่าจะคุมไม่อยู่กันด้วยนะคะ ดังนั้นอาจจะมีแนวคิดในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอีกครั้งหนึ่ง และหลายๆคนอาจจะต้องมีการบูสต์ในเข็มที่สามของการฉีดวัคซีนกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดต่อแห่งชาติของสหรัฐ เอ็น ไอ เอช นะคะ นายแพทย์ เอนโทนี ฟาวซี เขามีการเปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศ ที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะเชื้อเดลต้า เป็นการที่อเมริกาพาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นโดยไม่จำเป็นค่ะ และเมื่อพบว่าผู้ป่วยกลุ่มใหม่ทั้งหมดนะคะ ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีน และประชาชนบางกลุ่มอาจต้องมีการฉีดเข็มที่สามด้วยโดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา บอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อยืนยันรายวันในสหรัฐเพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นผลจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของเชื้อไวรัสกลายพันธุ์เดลต้าค่ะ นอกจากนี้เขาระบุด้วยค่ะ หน่วยงานกลางที่เกี่ยวข้องกำลังพิจารณาทบทวนอย่างจริงจัง ถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติ เรื่องการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้า เมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะ รวมถึงเทศบาลนครลอสแอนเจลิสเขาได้มีคำสั่งให้ประชาชน กลับมาสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้า เมื่ออยู่ในที่สาธารณะค่ะ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้วหรือไม่ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการฉีดวัคซีนเข็มที่สาม หรือว่าบูสเตอร์นะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย นายแพทย์เฟาซี่เขาบอกว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องที่กำลังศึกษา แต่ว่าหากได้ข้อสรุปที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องบูสเตอร์ค่ะ โดยกลุ่มที่สมควรได้รับวัคซีนเข็มที่สามก่อนนะคะ ก็จะมีทั้งกลุ่มผู้ป่วยที่เข้ารับการปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในกระบวนการเคมีบำบัด ผู้ป่วยโรคภูมิต้านทานเนื้อเยื่อตัวเอง และผู้ที่ต้องรับประทานยากดภูมิต้านทาน เนื่องจากกลุ่มคนเหล่านี้มีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอและไม่ปกติค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่สหรัฐอเมริกานะคะณตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกนะคะถ้าหากว่าไม่มีหน้ากากอนามัยนะคะหรือว่าการป้องกันตัวเองที่ดีพอแน่นอนมันพร้อมกลับมาระบาดอีกระลอกหนึ่งแล้วก็อาจจะใหญ่กว่าเดิมนะคะถ้าหากว่าประชาชนนั้นชาชินกับการดูแลตัวเองนะคะอย่างทางด้านของอังกฤษเองเนี่ยนะคะประกาศ
อืม ค่ะ
Freedom Day กันไปตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทีนี้เราไปดูกันบ้างค่ะหลังจากที่ขวัญใจคนไทยนะคะเทควันโดนะคะได้รับเหรียญทองกันไปแล้วเชื่อว่าเป็นภาพหนึ่งแล้วค่ะที่ก่อให้เกิดความหวังในช่วงโควิด
อืมค่ะ
สิบเก้า นะคะแต่ก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่ญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างกังวลใจเลยทีเดียวล่าสุดค่ะทางด้านของคะแนนนิยมของนายกรัฐมนตรีซูงะแห่งญี่ปุ่นนั้นลดลงนะคะเรียกว่าปรับตัวลดลงสุดต่อเนื่องเลยแหละค่ะหลังจากที่ประชาชนนั้นไม่พึงพอใจที่มีการจัดกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้ขึ้นค่ะ ผลสำรวจของหนังสือพิมพ์นิเคอิ Business Daily ได้จัดทำขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาระบุว่าคะแนนความนิยมของนายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะซูงะลดลง เก้า คะแนน แต่ที่ระดับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่นายซูงะเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา โดยผู้ตอบแบบสอบถาม สองในสาม แสดงความคิดเห็นว่าโครงการฉีดวัคซีนของญี่ปุ่นนั้นไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเริ่มต้นโครงการก็ล่าช้าจำนวนวัคซีนยังไม่เพียงพอต่อความต้องการโดยมีประชาชนน้อยกว่า หนึ่งในสี่ ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว แม้ญี่ปุ่นจะไม่เคยเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงแต่จำนวนผู้ติดเชื้อในกรุงโตเกียวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมียอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม รายในวันอาทิตย์ซึ่งถือว่าการปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้นะคะก่อนหน้าที่จะมีการจัดกีฬาโอลิมปิกได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวได้ไม่นานแล้วค่ะ
ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการจัดการแข่งขันกันไปแล้วนะคะ
อืม
แต่ก็ยังมีเสียงเรียกร้องว่าให้หยุดก่อนนะคะเพราะว่าแน่นอนตัวเลขไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่ญี่ปุ่นนั้นเพิ่มขึ้น และขณะเดียวกันไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้อาจจะยังไม่มียารักษา มีแค่วัคซีนที่จะเข้ามาป้องกันนะคะ ทางด้านของนักวิจัยสหรัฐเขาก็บอกว่าตอนนี้เขามีการทดลองยาด้วยนะคะ ตอนนี้อาจจะเอาไปทดลองในหนูก่อน แต่ว่าในอนาคตอาจจะมาทดลองในคนค่ะ เขาเชื่อว่าจะป้องกันสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นได้โดยเจ้ายาตัวนี้นะคะ มีชื่อว่ายามาซิทินิบค่ะ โดยสำนักข่าวซินหัวเขามีการรายงานนะคะ ว่าคณะวิจัยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์โมเลกุลพิกสเกอร์ และห้องปฏิบัติการแห่งชาติอาร์กอนแห่งมหาวิทยาลัยชิคาโกของสหรัฐ เขาพบว่ายามาซิทินิบอาจมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้ โดยนักวิจัยนะคะ เขามีการเริ่มต้นด้วยการคัดกรองคลังยาต้าน โอ ซี สี่สิบสาม หรือว่า โอ ซี สี่ทรี ที่มีความปลอดภัยทางคลินิก หนึ่งพันเก้าร้อย ตัว จากนั้นค่ะเขานำยาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด สามสิบ ตัว ไปทดสอบนะคะ เพาะเลี้ยงเซลล์ต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนที่เขาจะส่งยาเหล่านี้ไปทดสอบกับโปรตีน เอส สาม ซี แอล ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่มีเชื้อไวรัสใช้ในการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนภายในเซลล์ และพบว่ายามาซิทินิบค่ะ สามารถยับยั้งเอนไซม์ไวรัส สาม ซี แอล ภายในเซลล์ได้อย่างสมบูรณ์ โดยสามารถจับกับตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงของโปรตีน สาม ซี แอล โดยเฉพาะ และยับยั้งการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัสได้ และหลังจากนั้นนะคะ นักวิจัยเขาก็นำยาตัวนี้ไปทดสอบกับหนูค่ะ และพบว่าช่วยลดจำนวนเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ลงได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยลดระดับไซโตไคน์อักเสบในหนูได้ด้วย พร้อมกันนี้นะคะ ยังสามารถต่อต้านไวรัสชนิดอื่นๆ และพบว่ายามีประสิทธิภาพต่อต้านพิโคนาไวรัส ซึ่งรวมถึงไวรัสตับอักเสบ เอ โปลิโอ และไรโนไวรัส ที่ก่อให้เกิดไข้หวัดได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักวิจัยยังทดสอบยามาซิทินิบในการเพาะเลี้ยงเซลล์กับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อัลฟา เบต้า แล้วก็แกมมา และพบว่าตัวยาทำงานได้ดีพอๆกันค่ะ เนื่องจากสามารถจับกับโปรตีน เอส ที่ไม่ใช่จับกับผิวของเชื้อไวรัสได้ โดยหลังจากนี้นะคะ อาจนำไปทดลองทางคลินิกกับมนุษย์ในอนาคต เพื่อทดสอบว่าสามารถรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ค่ะ
ถ้าหากว่าประสบความสำเร็จนะคะ จะกลายเป็นการค้นคว้าทดลองที่ยิ่งใหญ่นะคะ จะทำให้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เราเผชิญอยู่ณปัจจุบัน น่าจะสามารถจัดการได้คล้ายๆกับโรคหวัดธรรมดาแล้วค่ะ ก็เป็นความหวังของมวลมนุษยชาตินะคะ ที่นำมาฝากกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวยาของหลายบริษัทนะคะที่กำลังคิดค้นเพื่อที่จะต่อสู้กับวิกฤตครั้งนี้ทั่วโลกด้วยแหละค่ะ
ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันค่ะ วางแผนการลงทุนอย่างไร ท่ามกลางตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราปิดนะคะ แต่ว่าแน่นอนนักลงทุนไม่หยุดนะ ไม่หยุดที่จะหาความรู้หรือว่ามีการประเมินสถานการณ์ตลาดหุ้นด้วยนะคะ
อืม
ดังนั้นทิศทางในวันพรุ่งนี้จนตลอดทั้งสัปดาห์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ค่ำคืนนี้ค่ะ พูดคุยกันกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับผม
ค่ะ ค่ะมาตรวจสอบบรรยากาศการลงทุนกันสักหน่อยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็ยังมาแรงค่ะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง เรากังวลใจจะกดดันตลาดหุ้นไทยต่อหรือเปล่าคะ
เอ่อแนวโน้มมันมันค่อนข้างที่จะมี มีอะไรนะเฟสที่คนกำลังพูดกันถึงถึงอู่ฮั่น
อืม
ค่ะ
มีการปิดเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพราะนั้นจะสังเกตว่า
อา
บรรยากาศของตลาดเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดจะไม่สามารถที่จะขึ้นไปเล่นที่ระดับ ข้างบนได้นะครับหนึ่งห้าแปดศูนย์เอาไม่ผ่าน พอไปไปเสร็จก็ลงในขณะเดียวกันเนี่ยพอดัชนีลงมาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ก็เป็นจุดรับเพราะนั้นดูกรอบเนี่ยยังเป็นหนึ่งห้าสามศูนย์กับหนึ่งห้าแปดศูนย์อยู่อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ย สถานการณ์ในต่างประเทศทั้งหมดเริ่มคลี่คลายขึ้นจากในสหรัฐอเมริกาที่ลงมาห้าร้อยลงมาเจ็ดร้อยแล้วขยับขึ้นมาได้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ดีขึ้น สถานการณ์อีกอันหนึ่งที่ผมกำลังตามอยู่เนี่ยขณะนี้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน ในตัว ฮั่งเส็งนะครับขณะนี้มองตลาดหุ้นฮั่งเส็งเนี่ยลงไปประมาณพันจุด
ค่ะ
พันจุดเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ จะมีบริษัทที่ทางจีน นะครับที่จดทะเบียนอยู่เนี่ยจะโดนทางรัฐบาลจีน ดู เพ่งเล็งมากขึ้นนะฮะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นทั้ง เซี่ยงไฮ้ทั้งเซินเจิ้นนะครับเป็นลักษณะของการอ่อนตัวในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยในแง่ของตัวตลาดหุ้นในในแง่ของตัวเซินเจิ้นในตัวของ ฮั่งเส็งเองเนี่ยนะครับเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับลงไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะ
ค่ะ
สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเซินเจิ้นเองก็ลงไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในขณะที่ตลาดหุ้นในฮ่องกงเนี่ยก็ลงไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าผมว่าบรรยากาศเนี้ย จะมีผลต่อเนื่องกับพรุ่งนี้
อืม ค่ะ
ที่เราจะเปิดตลาดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าทาง จีนเองทางเซี่ยงไฮ้ A เซี่ยงไฮ้ B เซินเจิ้น A B C แล้วก็ตลาดฮ่องกงเป็นลักษณะอ่อนตัวลงก็ตามเนี่ยแต่ตลาดหุ้นดาวโจนส์ล่วงหน้าไม่ได้ลงมากนักนะครับในขณะที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยดาวโจนส์ลงประมาณร้อยกว่าจุดนะครับแต่
ค่ะ
ตัว ในสถานการณ์ในยุโรปเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวแดกในแง่ของตัวฝรั่งเศสในแง่ลอนดอนอิตาลีนะก็ลงไม่ได้มากนักลงสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบจุดแล้วแต่ประเทศนะครับก็ก็ถือว่า คงจะต้องจับตา ตลาดใน ในฮ่องกงนะครับในจีน ข้อดีอย่างหนึ่งคือตลาดในยุโรปที่ปิดไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยยุโรปในในญี่ปุ่นเองเนี่ยสามารถปิดบวกได้นะครับสองร้อยกว่าจุดนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองภาพว่าตลาดคงมีมีผลกับการเปิดตลาดในวันพรุ่งนี้แล้วก็ต่อไป คราวนี้มองถึงด้านโควิดบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ในแง่ของการทำหุ้นเนี่ยพบได้หนึ่งว่าในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ย ในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยขณะนี้หุ้นไม่ว่าจะเป็นในในรอบเดือนในรอบในรอบสองเดือนที่ผ่านมาในรอบสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดูกราฟจากรายวันราย day ราย week เนี่ยเราพบว่าในแง่ของตัวกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆมีเล่นเฉพาะเจาะจง นะครับเป็นเฉพาะเจาะจงกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับความนิยมสำหรับการลงทุนเนี่ยจะเป็นในหมวดของอาหาร ในหมวดโรงพยาบาล ในหมวดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อ่าเป็นสามกลุ่มอุตสาหกรรมเนี้ยที่ได้รับ ทิศทางค่อนข้างดีในขณะที่ กลุ่มของสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นแบงก์ที่ออกผลการงานมาหรือกลุ่มของตัว leasing เนี่ยไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนักนะครับเด่นมากเนี่ยจะเป็นตัวหมวดของอาหารหมวดหมวดโรงพยาบาลแล้วก็หมวดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เด่นรองลงมาอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ
เป็นกลุ่มโลจิสติกกับกลุ่มเดินเรือนะครับที่อยู่ในกลุ่ม transporter ในกลุ่มพวกนั้นผมคิดว่าในกลุ่มพวกนี้ ยังเป็นลักษณะเนื่องจากโควิดยังคงมีผลต่อเนื่องเพราะนั้นกลุ่มโรงพยาบาลคงได้เห็นภาพที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นเรื่องของโควิดที่ยังระบาดโดยทั่วไปในโลกนี้อยู่เพราะนั้น ปริมาณกำลังการผลิตที่จะเข้าสู่ในระบบเนี่ยยังน้อยอยู่เพราะนั้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยังก็ยังโดดเด่นอยู่อาหาร ก็ยังเป็นลักษณะพวกส่งออกฮะเนื่องจากตัว
ค่ะ
ตัวค่าค่าบาทของเราต่ำเพราะนั้นตัวส่งออกค่อนข้างดีก็ถ้าเป็นส่งออกก็คงคิดคงคงหนีไม่พ้นกับตัวของ ที ยู นะครับหรือตัว มีคนเริ่มพูดถึงตัวของพวกอาหารส่งพวกเอเชียนฟู้ด
ค่ะ
พวกคาราบาวนะตัวพวกนั้นนะครับ
อา
ค่ะ
ส่วนกลุ่มไฟฟ้ากับกลุ่มน้ำมันเฉยๆนะดีเฉยๆเงียบมากนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ ก็ก็เป็นภาพอันนี้ไปฮะครับภาพโดยในในหนึ่งสัปดาห์คงดีขึ้น
ถ้า ค่ะ
แต่ต้องขีดจำกัดในแต่ละกลุ่มไม่ได้ดีขึ้นทุกกลุ่มอุตสาหกรรมครับผมครับ
ค่ะ อย่างโรงพยาบาลกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตัวที่โดดเด่นนี่จะเป็นตัวไหนเหรอคะ
ครับ ถ้าเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ผมเล่นตัว พี อี เนี่ยใน ในแง่ในแง่คงเจริญเนี่ย พี อี อยู่เจ็ดสิบแปดเท่าในฮานาเนี่ย
ค่ะ
พี อี สามสิบเท่า เพราะนั้นฮานาดูโดดเด่นกว่าในแง่ของคงเจริญคือในแง่
ค่ะ
พี อี นะแต่ระดับราคาหุ้นเวลาวิ่งเนี่ยคงเจริญจะวิ่งได้ได้ได้แรงกว่าตัวฮานาแต่ถ้าเล่น
ค่ะ
พี อี แล้วเนี่ย พี อี ฮานาจะถูกกว่าในขณะที่เดลต้าเนี่ยถูกจับขังอยู่ตลอดเวลา
อืม
อืม
ก็จะมีหุ้นอีกตัวหนึ่งคือตัว เอส วี ไอ พีอี
ค่ะ
อยู่ประมาณสิบเจ็ดเท่าแต่เป็นหุ้นตัวเล็กราคาประมาณห้าบาทนะนั่นนั่นคือในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ในโรงพยาบาลเนี่ยที่ดูโดดเด่นแล้วเนี่ยต้องยอมรับกับบางกอกเชน บี ซี เอส เนี่ยบางกอกเชนราคาราคาเป้าหมายว่าอยู่ประมาณยี่สิบแปดบาทครับในส่วนโรงพยาบาลระดับกลางเนี่ย เอ เค เอส เอกชัยเด่น อาร์ เจ เอส นะฮะดูเด่นนะครับส่วนถ้าเป็นเล็กเลยเนี่ยเป็นเล็กเลยก็จะมีตัวของมีอยู่สองตัว วิภาวดีกับตัว ซี เอส จี นะฮะในขณะที่มีคนถามถึงว่า บี ดี เอ็ม เอส ล่ะผมว่า บี ดี เอ็ม เอส เล่นเป็นกรอบ
ค่ะ
ยี่สิบสอง บาทเป็นจุดรับ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบหก บาทมากที่สุดละเป็นจุดขายของตัว บี ดี เอ็ม เอส ครับครับเนี่ยมีสองกลุ่มครับผมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ตลาดหุ้นบ้านเราจะเปิดนะคะ แต่ว่าวันพุธตลาดก็จะปิดทำการอีกหนึ่งครั้งนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของการเลือกลงทุนในตลาดหุ้น สาม กลุ่มเมื่อสักครู่นี้มีคำแนะนำกันมาและแต่ละกลุ่มก็มีตัวที่โดดเด่นน่าสนใจด้วย
อืม ค่ะ ก็ลองไปเลือกนะคะ จัดสรรพอร์ตการลงทุนกันละค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ มีโครงการดีๆนะคะ ที่ช่วยเหลือสังคมในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ มาในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นเอาไว้แหละค่ะว่าทุกสรรพกำลังนะคะ ทุกกำลังใจ ทุกทรัพยากรตอนนี้นะคะ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนั้นต่างระดม เพื่อเข้าช่วยเหลือกอบกู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นปรับตัวสูงขึ้นเป็นรายวัน
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นยังคงความรุนแรงนะคะแม้แต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตหรือว่าคนที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ อืม
ยังไม่มีโรงพยาบาลไม่มีเตียงนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาเหมือนกัน ทางด้านของรัฐบาลแล้วก็เอกชนเขามีการร่วมไม้ร่วมมือกันด้วยค่ะ อย่างเช่นกระทรวงพลังงานนะคะ โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาก็บอกว่าได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ค่ะ
รวมไปถึงภาคเอกชนกันด้วย ให้เข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้ค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นบริษัทที่นำร่องกันด้วยนะคะ ในการช่วยเหลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการมอบยาทำเตียงสนาม
อืม
หรือว่าแม้แต่บริจาคสิ่งของต่างๆนะคะ เพราะเขามีเป้าหมายเดียวกันค่ะ เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นก้าวผ่านสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในระลอกนี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงรุนแรงต่อเนื่อง ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ท่ามกลางความกังวลของทุกฝ่าย ปัจจัยสำคัญคือความพร้อมในการรับมือกับการแพร่ระบาดที่กระจายเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะเครื่องมือทางการแพทย์ โรงพยาบาล และยาที่ใช้รักษาผู้ป่วย กลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเดินหน้าโครงการลมหายใจเดียวกันมอบยาเลมเดซิเวียนำเข้าจากต่างประเทศจำนวน สองพัน ขวดเพื่อใช้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถใช้ยาฟาวิพิราเวียได้โดยเฉพาะผู้ป่วยตั้งครรภ์ที่มีภาวะปอดอักเสบให้กับรัฐบาลโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นผู้รับมอบโดยได้มอบหมายให้บริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัดจัดหาและนำเข้าเพื่อสนับสนุนภาครัฐรวมทั้งเตรียมการจัดหาอย่างต่อเนื่องเพิ่มเติมเพราะประเทศยังมีความจำเป็นต้องใช้มากยิ่งขึ้น นายอัครพลฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกล่าวว่าขอเป็นกำลังใจและเคียงข้างสังคมไทยเพื่อให้คนไทยและประเทศก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันโดยเร็วที่สุดและกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจะให้การช่วยเหลือต่อเนื่อง ล่าสุดได้เตรียมเพิ่มกำลังการดูแลผู้ป่วยโควิดครบวงจรเพื่อร่วมแก้ปัญหาวิกฤตเร่งด่วนของประเทศในขณะนี้มุ่งเน้นการตรวจเร็วแยกเร็วรักษาเร็วโดยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและพันธมิตรทางการแพทย์ในการเพิ่มการตรวจคัดกรองเชิงรุกเพื่อคัดแยกผู้ป่วยติดเชื้อการดูแลผู้ป่วยที่ดูแลตนเองเบื้องต้นที่บ้านหรือในชุมชนพร้อมมอบกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกันที่ประกอบด้วยอุปกรณ์ยาและของใช้ที่จำเป็นพร้อมระบบติดตามอาการทางไกลรวมทั้งเร่งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในระดับสีเขียวประมาณ หนึ่งพัน เตียงระดับสีเหลือง สามร้อยห้าสิบ เตียงรวมทั้งจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ไอ ซี ยู รองรับผู้ป่วยขั้นวิกฤตระดับสีแดงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงในพื้นที่กรุงเทพมหานครดูแลทั้งระบบโดยบุคลากรทางการแพทย์ของพันธมิตรกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชนโดยคาดว่าจะเปิดดำเนินการในปลายเดือนกรกฎาคมนี้
โครงการลมหายใจเดียวกันของกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ แน่นอนว่ายังคงเดินหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนหรือว่าแม้แต่คนไทย ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นค่ะ ควบคู่ไปกับการดำเนินงานที่ใส่ใจทั้งสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้เจตนารมณ์นะคะ ที่พร้อมจะเดินไปแล้วก็ใช้ลมหายใจเดียวกันกับคนไทยค่ะ
ค่ะ ถือเป็นกำลังสำคัญนะคะ แล้วก็พลังใจอันยิ่งใหญ่แล้วค่ะ ที่จะช่วยกอบกู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมเองค่ะ ก็ต้องดูแลใส่ใจนะคะ อนามัยของส่วนตัวนะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย ก็ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัย หน้ากากอนามัยต้องมีไว้นะคะ สำหรับทุกๆท่านนะคะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการกอบกู้วิกฤตในครั้งนี้ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ